จังหวัดหนองคายตรวจความพร้อมโรงพยาบาลสนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจความพร้อมโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของจังหวัดหนองคาย ที่จะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ 60 ราย คาดอีกประมาณ 2 วันก็จะปรับปรุงแล้วเสร็จทั้งหมด พร้อมส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลหนองคายต่อไป เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 20 เมษายน 2564 ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ข้างที่ว่าการอำเภอเมืองหนองคาย ที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายยุทธนา ศรีตบุตร นายกอบจ.หนองคาย นายแพทย์ชัชวาลย์ ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมา วัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางรณิดา เหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และนายแพทย์วิเชียร รุ่งทิติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันตรวจความพร้อม หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ข้างที่ว่าการอำเภอเมืองหนองคาย ที่มีการปรับปรุงเพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดหนองคาย เนื่องจากมีความเหมาะสม เพราะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลหนองคาย ที่จะทำให้ง่ายในการบริหารจัดการ และให้การรักษาผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด -19 ที่รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสนาม สำหรับความคืบหน้าในการปรับปรุงหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ให้เป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดหนองคายนั้น ขณะนี้ใกล้แล้วเสร็จสมบูรณ์แล้ว คาดไม่เกินอีก 2 วัน อบจ.หนองคายก็จะสามารถส่งมอบโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ให้แก่โรงพยาบาลหนองคาย เพื่อให้เข้ามาบริหารจัดการต่อไป ซึ่งจะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ 60 ราย
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายก็ได้มา ตรวจเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำโรงพยาบาลสนามซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและเทศบาลเมืองหนองคายได้ดำเนินการมาหลายวันที่ผ่านมาซึ่งท่านได้ก็แนะนำหลายข้อนะครับเนื่องจากว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ท่านจะทราบข้อมูลแนวโน้มทิศทางของผู้ป่วยจึงได้มาแนะนำหลักวิชาการทั้งหมดให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเราก็จะปรับอีกนิดนึงวันสองวันก็จะสามารถส่งมอบโรงพยาบาลสนามให้กับ โรงพยาบาลหนองคายเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปผมเรียนต่อพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าแม้ว่าจะมีผู้ป่วยมาที่นี่แต่ว่าด้วยระบบที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลเมืองหนองคายร่วมกันเราจะป้องกันในส่วนที่เป็นน้ำเสียก็ดีสิ่งที่เป็นวัตถุเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ที่เป็นวัตถุที่มีพิษก็ดีจะมีการบริหารจัดการทำลายก่อนที่ไม่ให้ออกไปสู่ภายนอกโดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้มีการเตรียมการในส่วนนี้ให้พี่น้องได้สบายใจได้ครับว่าการบริหารจัดการในการดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และพี่น้องที่อยู่รอบนอกจะต้องไปด้วยกันเพื่อให้เกิดการ บริหารจัดการที่เกิดความสมบูรณ์ต่อไป จึงขอให้ความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชน และเราจะไปแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกันตามหลักที่บอกว่าหนองคายทีมเดียวกัน
ครับนอกจากจุดนี้แล้วเราได้มองจุดอื่นไหมครับเผื่อมีการแพร่ระบาดจริง
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็น3ระดับนะครับในห้องประชุมด้านข้างแล้วฝั่งถนน ซึ่งน่าจะเราสามารถรองรับน่าจะได้เกิน60ถ้าแม้ว่าเกินตรงนี้เนี่ย ระดับที่4ก็ไปที่โรงยิมเนเซียมขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ใหญ่อาจจะได้ถึง40คน ซึ่งได้มีการเตรียมการในระดับหนึ่งไว้แล้วครับ
นโยบายของสาธารณสุขจังหวัดหนองคายไม่ว่าท่านสจ.หนองคายโรงพยาบาลหนองคาย และโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งได้มีการร่วมมือประสานงานกัน ที่ว่าจะดำเนินการในการรักษาป้องกันในกลุ่มของโควิด -19 นะครับ ทางจังหวัดหนองคายเนี่ยในกรณีที่คนจาก ต่างประเทศเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนไทยกลับเข้ามาก็จะอยู่ local quarantine อยู่4 วันนะครับปัจจุบันนี้เหลือ10 วันแล้วครับ สำหรับ คนไข้ที่โควิดที่มารักษาโรงพยาบาลหนองคายปัจจุบันนี้โรงพยาบาลหนองคายสามารถรองรับ ห้อง isolate room เนี่ยห้องแยกกันอยู่ทั้งหมด22 ห้องครับแล้วก็มีห้อง negative pressure อยู่4 ห้องนะครับ จากการวิเคราะห์ของคณะกรรมการ หนองคายเห็นว่า จำนวนคนไข้ที่เพิ่มขนาดนี้และนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเราควรจะมีโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เกิดขึ้น หวังว่าประชาชน อย่าเพิ่งตระหนกตกใจนะครับเพราะว่าทางหน่วยราชการไม่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสาธารณสุขจังหวัดทางโรงพยาบาลหนองคาย เรา สามารถควบคุมและดูแลรักษาได้ขอให้ท่านมั่นใจในการปฏิบัติครั้งนี้และ โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็เป็นอีก แห่งหนึ่งนะครับที่ประมาณ53 เตียงที่จะดูแลระยะเฟสแรก ของคนไข้ที่ติดโควิด -19 ครับผม
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน